ตรีเพชรโปรดักชั่น TTV
แล้วก็ได้ทูลเชิญพระฤาษีพระสหายต่างๆมาร่วมพิธีการ พร้อมทั้งท่านอาจารย์ใหญ่ พระฤาษีสมคิด
ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวหน้าลง เดี๋ยวหน้าลง
เดี๋ยวปู่ให้หมดไม้ก่อน ยังไม่หมดไม้ นะครับแล้วเดี๋ยวใครจะบูชาน้ำมันก็เตรียมปัจจุปัจจัยเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคณะกรรมการ นะกรอกน้ำมันทิพย์จำหน่าย ให้พวกเราบูชากันนะครับ ก็คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาใครเมื่อยตรงไหนเดี๋ยวจะอาบน้ำมนต์น้ำมันทิพย์เนี่ยเดี๋ยวท่านอาจารย์จะอาบให้
ไปถ้ำมา ถ้ำที่เคย
ปีก็ปี เราใครสั่งเราเสร็จ เจอปู่ กาหลง
กดได้ก่อนนะกดล็อกกันนะ ล็อกดึงด้วย
น้ำมันก็คงจะเสร็จเที่ยงคืน หลังจากเที่ยงคืนถึงตี 5ก็ชุมนุมเทพ เอาพูดเล่นป๋าก็แหม สร้างบรรยากาศ
เทบ้านยัง เทบ้านมา เทบ้าน
มา6 เดือนเต็มๆก็ให้กำไรชีวิตบ้างไปอาบน้ำทะเล
ไม่รู้ปูบันทึกไปแล้วอะ
แล้วก็ได้บุญในการบวชพระแล้วก็เข้าพิธีเทพสามเด้ง
เอาไปไงของพวกเขาหลงเอาไปแล้วเหนีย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 วนี่
นะครับ ก็ อย่างไรก็ฝากเอาไว้ไปดูพิธี
ช่วงนี้ก็เข้ามาชมได้เลยนะครับนั่งตามเก้าอี้เลยนะครับใกล้ๆชมกันแบบใกล้ๆไม่ต้องกระพริบตา
คนมีครูมีวิชาเรื่องธรรมดา นะครับ
ผมไม่เหมือนบรมครูบรมครูท่านมีหมวกครับผมไม่มี
อำมาเพชร
ครับน้ำมันราคา99ใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ เอามาเพชร
อัมเพชรก่อนจะเป็นอัมพฤกษ์
อ๋อ
ทำไมรักษาก็ทรงเป็นพระอัมพาต
โอ้มาตอนใกล้เคียงโอ้
มันเป็นอันดับหนึ่งของอาการ
นี่เนี่ยผมไม่เจอชาลีมาปีเศษแล้วนะเดี๋ยวนี้
ตาว่าน้ำมันมันเดือดจริงๆขึ้นเป็นฟอง นะครับไม่ใช่แกงกะทิแล้ว
ท่านมีความสามารถในการดับพิษ นะครับสะกดพิษ
ทยา
นะ
นะครับ
ธรรมดาเราโดนไหน
อยู่ป่านี่ทำเองหมด
ใกล้
พุทธสมาพุทธเจ้า ขอนอบน้อมต่อพระธรรมคำสั่งสอน ขอนอบน้อมต่อพระสงฆ์พระเถรานุเถระคณะครูบาอาจารย์ และขอ นอบน้อมต่อองค์เทพองค์ธรรม ผู้มีร่างมีองค์ มีเทพประจำร่างทุกท่านและเจริญสุขสวัสดี กับบรรดาศรัทธาสาธุชนที่ในมณฑลพิธีไหว้ครูบุรพาจารย์ของคุณศรีไพรไทยแท้เรา วันนี้คณะพ่อปู่ฤาษี มีปู่ฤาษีกาหลงปู่เทพนรสิงห์แล้วก็ ปู่ฤาษีลมพิษ ก็จะได้มาประกอบพิธีหุงน้ำมันมนต์เพื่อเป็นการเสริม สิริมงคลในมณฑลพิธีที่ประกอบพิธีไหว้ครูในวันนี้ จึงขอเจริญสุขกับบรรดาสาธุชนทั้งหลาย เมื่อฤาษีประกอบพิธีอยู่ก็ขอให้ทุกคน เจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ เจริญเทวตา
ดู ลำมันจะล้นนะ คุณแน่เลย นะ โลโล โลโล
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาปกปักรักษาปวงข้าพเจ้า ทุกๆรูปทุกนาม เทพทุกองค์ทุกตน ทุกท่านที่อยู่ในมณฑลพิธีขอพรขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในจักรวาลนี้ขอเชิญมาให้พร้อมพรั่งในมณฑลพิธี ปฏิศาสตร์ พรชัยแก่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย มาเพิ่มพูนบุญญาฤทธิ์ ให้เป็นประสิทธิไกร มาเพิ่มพลังให้เกิดความมั่งคั่งมั่งมีทวีชัย เกิดความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ปวงข้าพเจ้าทุกตนทุกรูปทุกนามในมณฑลพิธีนี้ ขอความสุขความสำเร็จ ในสิ่งที่ปวงข้าพเจ้าประสงค์ อันชอบประกอบไปด้วยธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีโดยทั่วกัน ภะคะวะโตจาตุมหาราชิกา อะระหะโตสัพโตตถาสัมมาสัมพุทธัสสะพรหมาสปฏิปิตวังวติหิปัญจเทวินมัสสิตวาสิสานมหามินะโมตาตาสิริระโค ตัสสะราหุ สาตาคยโขข้าพเจ้าขอกล่าวคำน้อมอัญเชิญท้าวสาตาคยักษ์มหาเทพผู้ใหญ่ในมณฑลจักรวาลตัสสะลาหูอสิรินโทข้าพเจ้าขอกล่าวคำน้อมอัญเชิญท้าวอสิรินทราหูมหาเทพใหญ่มณฑลจักรวาลพระวะโตจาตุมหาราชิกาข้าพเจ้าขอกล่าวคำน้อมอัญเชิญท้าวจาตุมหาราช ผู้เป็นราชาแห่งเทพพยดาทั้งสิทธิมณฑลจักรวาลจาตุมสวรรค์ อาโตสโกตถาข้าพเจ้าขอกล่าวคำน้อมอัญเชิญท้าวสกะเทวราช พระอินทร์ผู้เป็นใหญ่บนสวงสวรรค์สัมมาสุสาพรหมสปติข้าพเจ้าขอกล่าวคำน้อมเชิญท้าวมหาพรหมสติพรหม พระพรหมผู้เป็นใหญ่มีอานุภาพเป็นอันมากมีฤทธิ์เป็นอันใหญ่มีบริวารเป็นอันมากมีลาภเป็นอันหลายมีความเคารพเลื่อมใสกล่าวคำนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันข้าพเจ้าจะกล่าวคำนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามมหาเทพมหาพรหมทั้งห้าเหล่านั้นว่านะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเทวตาครูปชาจริยานังมาตาปินังอหังปิวันทิยาปูชาทิพุนธาปัญญาจักขุมหาเตชามหายาสามหาโภคามหาปัญญาสพเพเทวาปิยคาจาสเพมนุสาปิยคาจาสเพมนุสาปิยคาจาสเพมนุสาปิยคาจาสเพสตา
TTV New รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ รับจัดงานแสดง แสง สี เสียง ดารา นักร้อง ตลก ให้บริการเช่ากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ และสื่อมัลติมีเดียทุกชนิด นิตยสารทุกประเภท รับปั๊มแผ่น DVD VCD ครบครัน ครบวงจร กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกล ในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ 081 103 0844 หรือคลิกไปที่ ttvnew.in.th.